ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่น้ำตกสาริกาเนาะในเขตอุทยานเขาใหญ่เนาะก็เป็นฝั่งนครนายกเนาะอ่าปกติเราจะไปเที่ยวแต่ฝั่ง อ่าเขาใหญ่ฝั่งนครราชสีมาเนาะวันนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยวน้ำตกฝั่งนครนายกเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยมาท่องเที่ยวน้ำตกสาริกา ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยกันเพราะผมก็ยังไม่เคยมาเที่ยวน้ำตกที่สาริกาเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่แต่เคยมานครนายกนะ แต่ไปที่เขื่อนนู่นเขื่อนนี่เนาะแต่อันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกกันก็เดี๋ยวเราพาทุกคนไปท่องเที่ยวน้ำตกสาริกากันอ่าเป็นครั้งแรกด้วยอ่ะตื่นเต้นนิดนึงโอเคครับ ที่จะเข้าไปบริเวณน้ำตกนะครับโอ้ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกแล้วแต่น้ำตกที่อยู่ต้นไม้บังอยู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูน้ำตกกันนะครับ โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันนะครับ
วะก็เป็นเอา
นี่อ่าเราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของน้ำตกนะครับ อ่าน้ำใสมากครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกว่านี้นะครับก็อันนี้เป็นน้ำตกนี้ก็จะเป็นภาพน้ำตกสาริกานะครับ น้ำตกสาริกาก็อยู่ที่ อ่าอุทยานเขาใหญ่เนาะ แต่อยู่ในเขตจังหวัดนครนายกเนาะ อ่าก็จะเป็นน้ำตกสาย เดียวที่ตกลงมาเนาะ อ่าก็จะไหลลงสู่เบื้องล่างเบื้องล่างก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวนั่ง ชิวๆกันนะครับก็จะไหลลงไปเรื่อยๆผ่านหมู่บ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคนมาท่องเที่ยวที่น้ำตกสาริกา
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศใต้น้ำตกสาริกานะครับก็จะมีคนมาถ่ายรูปนั่งพักผ่อนชิลๆกันอยู่บริเวณ ด้านล่างของน้ำตกครับก็มีความสวยงามนะครับ น้ำตกสาริกาก็เหมาะที่จะมาท่องเที่ยวกันนะครับเพราะ เป็นน้ำตกสายเดียวที่มีที่นั่งเล่นเยอะแยะ ก็เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวทุกฤดูกาลนะครับก็ขอบคุณมากครับ